สวัสดีครับ ผมซันครับ
ผมชายครับผม
เรามาจากซีรีส์เรื่อง 21 Days Sunshine
21วันของฉันกับเธอครับ โอ้โหกูจะเปิดได้
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
กูชาย roommate มึง
ผมไม่มี roommate
แต่มึงเป็น roommate ที่กูต้องนอนด้วยทุกคืนไง มันก็ต้องพิเศษกว่าปะ ผมว่าหัวใจผมเต้นผิดจังหวะ
character ที่ได้รับของผมก็ซันในเรื่องนะครับ ชื่อซันเลยเป็นหนุ่มนักศึกษาแพทย์ introvert ชอบความเงียบสงบ แล้วก็ไม่ชอบสถานการณ์ที่ตัวเองควบคุมไม่ได้
ของผมนะครับชายในเรื่องก็ชื่อชายเขานะครับเป็นคนที่ นิสัย extrovert เลยชอบเข้าหาผู้คนชอบคุยกับผู้คนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ติดๆหน่อยชอบในเสียงดนตรีทำอะไรแบบว่าไม่ต้องคิดเลยอยากทำอะไรทำอะไรเงี้ยเป็นคน extrovert ครับผมแล้วก็ด้วย character แบบนี้แล้วก็ด้วยเหตุจำเป็นครับที่ต้องมาพึ่งพาอาศัยเขาด้วยว่าเรามาเรียนมหาลัยเดียวกับเขาแล้วแม่เรารู้จักกับเขาครับแล้วก็หาห้องไม่ได้ก็เลยต้องมาพึ่งพาอาศัยอยู่ด้วยกับเขาก็เลยเกิด moment ขึ้นคนหนึ่งชอบ
เกิด moment เกิดความวุ่นวาย
คนหนึ่งเป็น introvert คนหนึ่งเป็น extrovert ครับคนหนึ่งชอบความเงียบสงบต้องใช้เวลาใช้สมาธิอ่านหนังสือคนหนึ่งต้องดีดกีตาร์ร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาก็เลยเกิด
อืม
moment กัน
เกิด moment เกิดเป็นความวุ่นวายของผมนะฮะ
เอ่อ
ที่ได้เข้ามาในบ้านหลังนี้
สีสัน
สีสันสีสัน นิสัยหรือเรื่อง character บางอย่างค่อนข้างตรงประมาณ 90%เลยครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นคน introvert อยู่แล้ว ชอบความเงียบสงบ แล้วก็ไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบความวุ่นวาย แต่สิ่งที่ผมต้องปรับก็คือ ด้วยความที่เราเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ เพื่อจะบรรจุเป็นหมออีกทีนึงอ่ะเราก็ต้องเรียนรู้เรื่อง background ของตัวละครว่าพ่อแม่เขาส่งเรามาเรียนที่นี่ทำไมเราเรียนหนักเรียนเครียดไหมท่าทางในการกังวลเป็นยังไงครับผมก็ได้ศึกษาด้านนักศึกษาแพทย์เรื่องการคิดเรื่องคำศัพท์ anatomy การเป็นหมออีกทีนึงว่าเราไหนๆเราจะเป็นว่าที่หมอแล้วเราก็ต้องเรียนรู้นิดนึงเรื่องท่าทางบุคลิกภาพแต่ส่วนมากก็จะเป็นตัวเราเองนี่แหละครับเพราะว่าทางผู้กำกับพี่หญิงพี่โมเขาเขียน character นี้มาเพื่อเราโดยเฉพาะเลย
ของผมใกล้ๆเลยครับเป็นชายในเรื่องเนาะก็เป็นคนที่ extrovert ชอบคุยกับคนอื่นแบบว่ามากหน้าหลายตา
อ่าอยู่แล้ว
<laughs> เจอใครคนอื่นก็แบบว่าสามารถทักก่อนได้แล้วก็ชอบเล่น เรื่องดนตรีอ่ะผมก็เล่นอยู่แล้วครับเล่นอยู่แล้วในเรื่องก็เล่นด้วย แล้วก็ชอบเป็นคนที่ชอบแกล้งด้วย
แกล้งอยู่
แต่ชีวิตจริงอาจจะแกล้งน้อยกว่าในเรื่องไปหน่อย
อืมใช่
ในเรื่องอาจจะแกล้ง
โอ้โห
เขาเยอะไปหน่อย
ฉ่ำมาก
เราก็ได้ไปเวิร์กช็อปกับพี่โมพี่หญิงก่อนรู้ว่ามีโปรเจกต์นี้นะครับพวกเราก็ได้ไปคุยกับพี่โมพี่หญิงเนาะว่าอุปนิสัยเป็นยังไงแล้วก็พี่หญิงก็ได้ทำการเขียนเนื้อเรื่องเขียนบทมา
ใช่
ให้สอดคล้องกับพวกเราสองคนครับเพื่อให้อาจจะเป็นว่าให้ง่ายกับพวกเราสองคนด้วยในตอนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทุกคนนะครับคิดว่าอาจจะดุแต่จริงๆนะครับพี่โมน่ารักมากใจดีมากครับแล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำนะครับในการแสดงหรือว่าการซ้อมบทอ่านบทเนาะการต่อบทกันแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆที่สำคัญเลี้ยงดีมากเลี้ยงข้าวเลี้ยงชาบูทุกมื้อหมูกระทะบ่อยมากครับแทบทุกวันเลย
ดีมาก จริง จริง อิ่มน่ารัก
อิ่ม ไม่มีให้หิวเลย เอาเลยลูกเอาเลยลูกอย่างเดียวตอนนี้เหมือนได้พี่สาวเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ใช่ อืมบ่อยมาก
กินข้าวบ้านพี่โมฝากท้องบ่อยมากช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เราจะถ่ายทำกันที่จะเปิดกล้องซีรีส์กันไปนะครับแล้วพวกเราก็มีการเวิร์กช็อปที่บ้านพี่โมอย่างหนักเลย
ตั้งแต่ที่เราได้รับรู้ว่าจะมีโปรเจกต์เนี้ยผมกับพี่ชายคือกดดันแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น original เรื่องแรกของช่อง 7 HD อะครับคือ มัน โอ้โห มันเต็มไปด้วยอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเพราะว่า
แต่พวกเราก็ตั้งใจเนาะตั้งใจกันจริงๆ
เราก็เต็มที่ครับ
ด้วยการแบบเรียนการแสดงเพิ่มแล้วก็ เราก็ได้รับบทมาแล้วก็พยายาม ใช้เวลากับมันให้เยอะที่สุดแล้วก็ขอคำปรึกษาจากพี่ๆครับผมกันและกันด้วยคุยกันให้เยอะขึ้นครับ
ก็ให้เยอะขึ้นมันจะได้ลิงก์มันจะได้คลิกกันในเวลาที่เราเข้าซีนกันครับ
นานนะ
นานผมว่านานเหมือนกัน
ตอนถ่ายซีรีส์แรกๆก็ยังแบบว่ายังรู้สึกว่า ยังไม่ซีปึกเท่าตอนนี้อะแต่พอหลังจากถ่ายซีรีส์เสร็จก็รู้สึกว่าตัวเองซี
เออ คลิกกันมากขึ้น
กันมากขึ้นในอีกระดับหนึ่งแล้ว
เยอะอะ
คุยอยากคุยอะไรก็แบบว่าเราสบายใจที่แบบว่าคุยกับเขาอะอยากคุยอะไรก็คุยครับไม่ต้องคิดมากแล้วจากแรกๆที่รู้จักนะครับตั้งแต่ช่วงในการประกวดไทยซุปพวกเรามาจากเวทีเดินแบบเนาะ ช่วงนั้นก็ถือถามว่าสนิทไหมก็สนิทในระดับหนึ่งแล้วกันครับแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังเกรงใจในการที่จะพูดอะไรบางอย่างกับเขาอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราสบายใจแล้วแทบจะไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ
คิดเยอะแล้วอยากคุยอะไรก็คุยแล้วเมื่อก่อนชอบแย่งกันพูดครับแรกๆแย่งไหม
ทำไมกันพูดแย่งพูดกันแบบโอ้โหโดนโดนคอมเมนต์มาเราก็เลยเออลองโฟกัสอีกคู่หนึ่งมากขึ้นลอง
อ่า แล้วก็ ฟัง
ฟังช่วยได้เยอะเลยครับ
ฟังอีกฝ่ายมากขึ้นครับตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับพี่
โอเคขึ้นเยอะแล้วครับพี่ โอ้ของสำหรับผมมันต่างมาด้วยความที่โมเดลมันคือการเดินแบบหน้านิ่งๆไม่ต้องพูดเลยเลยถึงแม้ว่าไทยซูเปอร์โมเดลมันจะมีการเต้นการฝึกเต้นมานิดหน่อย
โอ้คน ใช่
แต่คือไม่ได้เรียนการ
เวทีไทยสุด
คือเราไม่ได้เออเรียนไทยซูเปอร์เราไม่ได้ฝึกการพูดเลยจนมาด้านการแสดงเราต้องมาเรียนเพิ่มเพื่อซึ่งมาเรียนเพิ่มอ่ะช่วยได้เยอะเลยเรื่องการพูดการแสดงความรู้สึกว่าเออเราซีนก่อนหน้านั้นคุณรู้สึกยังไงซีนนี้ควรเล่นยังไงครับก็ผมว่า ได้อะไรเยอะมากๆเลย
ใช่ครับจากการที่ว่าเราเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพวกเราเนาะพวกเราก็ได้ปูเรียนปูพื้นฐานมาเพิ่มแล้วก็ได้คำแนะนำดีๆจากพี่ๆนักแสดงอย่างพี่โมเนาะแล้วก็พี่ๆทุกคนเลยที่ให้คำแนะนำมาเป็นอย่างดีเลยว่าเออทำได้อยู่แล้วให้ความมั่นใจให้กับเราครับแล้วเวลาถ่ายมันก็เลยออกมาดี
อืม ออกมาดีออกมาดี
เพราะว่าทุกๆคนอะคอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอด
สำหรับผมผมไม่ได้รู้จักคำว่า roommate ขนาดนั้นแต่ด้วยความที่นิสัยผมอ่ะเป็นคนที่ ชอบอยู่คนเดียวซะมากกว่าไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวของเราจนทำให้เราต้องมีขอบเขตแบ่งขอบเขตว่าตรงนี้ได้นะอย่างนี้ได้นะอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนห่วงของ เราไม่ชอบให้ใครมายุ่งของเราอ่ะมันคือของแบบส่วนตัว คือเราต้องเก็บเอาไว้ไม่ให้ห่วงมาก
คนอื่นใช้ไม่ได้
ถ้ามายุ่งนี่คือโกรธเลยนะด่าเลยนะอะไรเงี้ย
เราก็เป็นคนที่อยากทำอะไรก็ทำอยู่แล้วไม่คิดหรอกว่าแบบเอ้ย จะแคร์ไหมก็ขอใช้ด้วยดิอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ไม่ฟังอยู่แล้วเราอยากทำก็ทำเลย no สน no care ด่ามาโอเคก็แล้วไง <laughs> ไม่สนอย่างเงี้ยครับ
ชิลมาก
โอ้พี่โมก็คือว่าระดับอันนี้แล้วว่า
โอ้โห professional อ่ะผมพูดงี้ดีกว่า
<laughs> ก็คือพี่โมอ่านบทรอบเดียวก็คือจำได้เลย
นี่เดียวผ่าน
ดูบทแค่แป๊บเดียวดูก่อนที่จะน่าจะแสดงด้วยแล้วก็มาเข้าบทกับพวกผมเลยซ้อมกับพวกผมด้วยก็คือแบบชิลมากแต่แบบพวกผมอะเวลาเข้าฉากกับพี่โมใช่ไหมครับมีซันด้วยมีผมด้วยหรือว่าผมกับพี่โมเองอย่างเงี้ยก็พี่โมจะให้แบบว่าชิลๆเลยครับเป็นกันเองเหมือนเราคุยกันเลยก็ได้เหมือนรับพลังงานบางอย่างให้แบบว่า relax ขึ้นครับ
อืม อืมแล้วบางอย่าง
relax ขึ้นแล้วก็ซีนนั้นก็จะดูเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วก็ take เดียวสอง
เรียกได้ผ่านจริงๆพี่โมคือแบบช่วยส่งพวกเราด้วยอ่ะ
take อะไรเงี้ย ใช่ครับ ก็จะทำให้มันดูบรรยากาศดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น เป็นกันเองมากขึ้น ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็น
โอ้โหเป็น
ดารามืออาชีพอืม
นักแสดงมืออาชีพ
นักแสดงมืออาชีพ อยากกลับไปกองใหม่ไปขนกับข้าวกองตอนดึกกลับบ้านอีก
อืมคิดถึงเอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> ขนกับข้าวกลับบ้านเพราะว่าข้าวกองเหลือ แล้วก็อร่อยมากด้วย
เดี๋ยว อร่อยมากพกกลับตลอดเวลา
เอากี่กล่อง เอากลับไปกี่กล่อง
เลิกกองไปสามกล่องครับเช้ากลางวันเย็นเผื่อไว้พรุ่งนี้
ผมสองกล่อง <laughs> ผมสองกล่องด้วย กลับไปกินมื้อหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าอีกมื้อหนึ่ง
จริงเป็นคนแบบประหยัดนิดนึงอ่ะประหยัดไว้ดีกว่าครับเพราะว่าข้าวเหลือคือก็
ประหยัดนะ เสียดาย
พี่โมก็เลี้ยงเราดีเลี้ยงเราแบบว่าดีมากเราก็เลยเออเอากลับไปกิน
พี่โมบอกว่าเอากลับบ้านเอากลับบ้านเลยเอากลับบ้านเลยแล้วก็จัดให้ครับสองสามกล่อง
ก็ไม่เสียหาย
<laughs> วันละสองสามกล่อง
โอ้ชอบกินมากครับ
คนนี้ทานเยอะมาก
ผมนี่ชอบกินมากคือมีความสุขกับการกินและ enjoy มากๆครับเมนูอะไรล่าสุดเราขโมเราไม่ได้เรียกขโมย
อุ้ย
<laughs> เรียกว่าเอากลับละกันเป็นข้าวปลาแกะ
เอากลับเอากลับ ใช่ใช่ใช่
ชอบมากเป็นคนชอบกินปลามากแล้วก็โอ้โหคือมันฟินอ่ะบอกไม่ได้เหมือนกันมันเป็นข้าวบวกปลาบวกน้ำจิ้มมีเขาเรียกว่ามะม่วงยำอ่ะเขาเรียกยำมะม่วงอ่ะอื้อหือ
ยำมะม่วงที่ราดบนข้าวปลาแกะ
คือแค่พูดก็หิวแล้ว <laughs> ฟินครับอร่อยมากคือผมชอบกินไงก็เลยกินเยอะนิดนึงครับ เผาแล้วฮะ
ไม่เผาดีกว่ามั้ง
เผาคนข้างๆเรื่องดีๆเรื่องดี
<laughs> เรื่องดีๆนะกัน
<laughs> ก็เขาเป็นคนชิลฮะชิลแล้วก็เล่นเกมค่อนข้างบ่อยขาย
ตอนพักไงตอนพักแล้วก็
ตอนพักก็เล่นเกมบ่อยเป็นคนเล่นเกมไม่เกมเก่งเล่นเกมบอลเกม RV อย่างเงี้ยคือแบบ professional แล้ว
ใช่อีกหน่อยจะแบบลงแข่งถ้าที่ช่องเราหรือว่าที่นี่มีลงแข่งจะบอกได้นะครับจะได้มาลงแข่ง <laughs> RV อะไรครับ
เอ ขนาดนั้นน่ะเล่นบ่อยขนาดนั้นแล้วก็เล่นน่าจะเล่นเก่งด้วย
เราต้องเล่นให้แบบว่าจริงจังเลยจริงจังให้แบบว่าเก่งคนจะบอกเฮ้ยทำไมเก่งจังอะไรอย่างนี้เลย
วันวันคือก้มหน้าก้มตาเล่นแต่โทรศัพท์อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ดูแชทดูแชทอะไรเงี้ยดูข้อความงานอาจจะมีงานอะไรหรือเปล่าพี่
อ๋อดูแชทด้วย เออก็อาจจะใช่
บอลแบบว่ามาบีบอะไรเพิ่มหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับ
เราก็ให้แบบว่าตึงๆน้อยลงหน่อยนะไอ้นี่
เออ
ตึงๆเขาชอบนั่งแบบหน้านิ่งๆนิ่งๆใช่แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะพูดจาหัวเราะเมื่อก่อนแบบ
ดีขึ้นระดับหนึ่ง
นิ่งมากเลยแบบไม่พูดไม่จากับใครอ่ะเหมือนช่วงประกวดใช่ไหมเขาก็ ตั้งใจจริงจังอยู่คนเดียวเลยอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เขาอ่ะความตั้งใจเขาสูงมากอยู่แล้ว
ก็ดีขึ้น
ก็ลดความตั้งใจลงหน่อยสักหน่อยเอามาแบ่งนี้บ้าง ตอนนี้เอามาแบ่งนี้ละเอามาแบ่งผมละ
แบ่งกันแล้วเราสลับกันแล้วเริ่มแบบ ซึมซับซึ่งกันและกันแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ผมก็ดีขึ้นผมก็จริงจังบ้างแล้วตอนนี้
ขณะที่พูดเนี่ยเขาดูน่าจริงจัง
ใช่ไหมบางครั้งใช่ไหมถ้าเขาแบบถ้าเขาหุบยิ้มปุ๊บ นี่นะ
เราก็อาจจะจริงจังกับงานนิดนึงครับแต่ก็ผมก็มีชิลบ้าง
ก็จะดู อยาก อยากให้มันออกมาดีใช่ไหม
ยังไม่เอามาดียังเอามาดีเราก็เต็มที่ทุกงานครับที่ได้รับมา มีแน่นอนครับ
มีครับผมมีแน่นอน
ผมว่าน่าจะหวานแบบว่า
ถึง หวานหวานเกือบถึง NC เลยไหม เกือบ
เกือบเกือบแล้วกันหวานเกือบถึง NC แต่หวานในระดับที่เราเป็นนักศึกษาวัยใสน่ารักน่ารักผมว่าทุกคนดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเหมาะมาก
เกือบเกือบเกือบใช้คำว่าเกือบ ใช่ตามวัย ก็สามารถไปดูในซีรีส์นะครับเราติดตามนะครับ
ๆอยากจะบอกแค่สามคำว่า
คิดว่า
น่ารักมาก
น่ารักมาก
แน่นอนน่ารักมากคือมันเป็นผมว่ามันเป็น moment ตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายที่มันน่ารักทุกตอนอ่ะมันจะมีความน่ารักของชายบ้างของซันบ้างแต่ละมุมที่ทุกคนจะได้เห็นแล้วก็ได้รู้จักนิสัยของพวกเรามากขึ้นครับ
ซันชายดีนี่
เออซันชายดีเหรอ
ซันชายดีคำว่าดีเพราะในเรื่องนี้มีการแบบโชว์นิดๆหน่อยๆโชว์อะไรก็ไปดูกันครับ
ดีใช่ไหม เนี่ยมันขายของอ้อมๆ
ขายของขายของเลยตอนนี้ teaser ก็ออกไปแล้ว
teaser ออกมาแล้วทุกคนเราไปดู
สามารถไปดู teaser เป็นน้ำจิ้มกันได้
teaser ก็ได้ แค่น้ำจิ้มก็น่ารักแล้วบอกเลย
พวกผมดู teaser ไปก็ยิ้มไป
ยิ้มตามครับเพราะว่ามันร่วมมาจากทั้งหมด 12 EP เลย ก็อยากจะให้ฝากทุกคนไปดูกันเยอะๆนะครับก็ช่องทางการติดตามของผมนะครับ Instagram นะครับ 28_son.gb ครับ
ของผมครับชาย_สมชาย43ครับ
แล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเรา2คนด้วยนะครับเรื่อง 21 Day Sunshine
21วันของฉันกับเธอนะครับใกล้ on air แล้ววันที่8สิงหาคมนี้นะครับมาทีเดียว12 EP เลยครับผม วันที่ 8 สิงหานะครับ เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปสามารถรับชมแบบว่าทีเดียวเลยฟินๆไปยาวๆแบบจุก
Unlimited
เออ
แบบว่า unlimit ไปเลยเนาะ non stop แบบ
เออ
fulfill อยากให้ทุกคน fulfill ฟินจิกหมอนกันไปเลย
ก็ดูกันไปนอนหลับฝันดีเลยนะครับ
นอนหลับฝันดีครับ
ก็สามารถไปดูได้ที่
ดูได้ที่ YouTube CH7HD แล้วก็ bugaboo.tv นะครับ
ครับ เราไปดูกันเยอะๆนะครับ วันที่ 8 สิงหาคมนี้